갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
สวัสดีครับเกษตรนคร Channel วันนี้ เราก็พามา รีวิวมาเยี่ยมสวนอาชาผาลัมนะครับ ซึ่งสวนนี้ผมมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่มาตอนนั้นกำลัง กำลังเริ่มออกดอกนะครับ นี้ผมก็จะเข้าไป จะเข้าไปทักทายเจ้าของสวนเนาะแต่ก่อนจะเข้าไปทักทายเจ้าของสวนผมก็จะถ่าย อินทผลัมที่สุกอยู่ในต้นนะครับ เพราะว่า เจ้าของรู้สึกว่าอยู่ข้างในนะครับ ไปกันเลยครับ ก็จะให้ดู ก่อนจะไปเจอเจ้าของสวน นะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น bahi สีเหลืองนะครับผม bahi เหลืองเนาะ กำลังสุกเลยครับ นี่ครับกำลังสุกเลยครับ กำลังสุกเลย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับ ครับผม
ครับ
วันนี้มาทักทายกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
สวนอาชาผาลำ คือเก่า
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ผลผลิตขายไปแล้วประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดเปิดมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้น
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้อัมเอสดาฮานค่ะ
เดือน
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อาฮะ
ราคาหกร้อยค่ะกิโล
อืม ครับผมก็ไม่แพงนะ
ถูกปากทุกคนที่มาชิมจะชอบดาฮาน
อืม ครับผม
ไร้ฝาดจ้ะ <laughs> บ่มีฝาดติด
ต้องเพิ่นเท่าไรก่อน อันนั้นสองใบนี่สองอันนี้
อันนั้นพันสี่ตัวนั้นเท่าใดสี่ร้อยหกร้อย
เออเออ อันนั้น
พัน
บ่บ่บ่ฮีสองบ่
ลูกค้าเขาเข้าสวนนะครับ
สองกับแปดร้อย เอา ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ เกษตรนภัส Channel ครับ YouTube
อ๋อครับครับ ครับ ขอบคุณครับเจ๊ <laughs> ผมว่าเห็นเบอร์เราหาย เรามาจองไว้ก่อนหมู่
ลูกโตมากเลย
พอดียกกันไว้ให้อยู่
คุณเด้คุณนันเด้เขาจ้องไว้อันอันเขาบ่ทันมาเอา
กาการนี่เนี่ยนี่
ชิมดาฮาน
นี่เป็นจองไว้ ฉันมา
Crazy, yeah. I'm going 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 crazy.
บ้านบ้านค่ะ
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy.
เขาปลูกแต่เขาได้กินบ่จ้ะ
내 맘을 받아 준 오 늘 완벽
ไปหลายเทื่อแล้ว
แซ่บซ้ำตัวนี้บ่หวานซ้ำ
ฉันบ่ฉันบ่ได้ไปฉันบ่มัก เพิ่นส่วนอยู่แต่เพิ่นไปกับพวกหมู่เพิ่น
หวานบ่
หวานอยู่ห่างหน่วย
갑자기 내게 나타나 준 너
อุ้ยว่าบ่ถึงละมั้งเนาะ
난 아무 말 도 할 수가 없었지.
ของคุณยายลอยป่ะ คุณยายลอยแล้วนะ
첫눈에 반 한 다는 이 야 기가
ในลอยแล้วขายเมล็ด พอเมล็ดแต่เออเอาเอาเมล็ดไปปลูก
널 보 는 순 간 이해가 됐 어.
มันก็เลย
ลงน้ำน่ะกระปูเต็มอยู่
매번 야야야야야 불러 널
อ๋อพอเมล็ดของนี่แหละสมยศนี่
เดี๋ยวเขาลำบากที่นี่คนก็แวะมันเกิดถุงมือเขาลำบากทำไมเขาเห็ดผู้เดียวน่ะอ่ะ
เออเก่งจน
ท่านถางท่านเด็กก็เห็ดผู้เดียวน่ะ
มันบ่แม่น มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้อแม่
อืม เห็ดผู้เดียวนะล่ำนาแลน่ะผัวก็ไปอยู่กรุงเทพเห็นงานคนมอง
บ่อันนี้เราเพิ่นฉันฉันสนับสนุนให้เขาเฮ็ดเขาเขาเขามันเฮ็ดเฮ็ดโลด แต่เจ้าของเองมีปัญญาเด้อ
<laughs>
มีป้านายซื้อกินอยู่
อืม ปัญญาซื้อกินกินอยู่แต่ว่าให้เฮ็ดเนี่ย เห็นเขาเฮ็ดนี่ชื่นชมเขาอยู่คนน่ะอู้ขนาด
เฮ็ดเนี่ยโอ้ต้องรายละเอียดหลาย จักเรื่องนั้นเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ย
นี่นั่นแล้วก็บอกว่าแต่เราเนาะ
เออ
เรื่อง
ว่าแต่เอาหัวแต่เราเขาจะให้คอยกัน
แล้วก็ว่า แล้วก็
ดูปีต่อไปก็
เราเขาไปเก็บศพยังไงก็เก็บผ้าไว้ขาดนั่นไหม พอไปกินข้าวสิพอ กินข้าวยัง นี่เหรอ
เขาว่าจะจ้างตัว
บอกว่าสิเห็ดหวานมักแดงให้แม่มากิน
เอาเดี๋ยวถ่ายได้แล้ว
냐고 물어본다. 그런 나 를 넌 보며 대 답 없이 미
ขาย มักได้
มาถ่ายกระตนมา
소만 짓는
มาขายกระต้น
มามา
บ่มาขายคือมาเองบ่ไหนล่ะฮะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
ครับ
เพราะว่ามันติดครบแล้วเขาก็ คนมากก็ตัดจำหน่ายไปเลยนะ
อันนี้ก็คืออิหยังครับ
พันอัมเอสดาฮาน
อัมเอสดาฮาน
ครับ
นะครับ
เอ่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม
ครับ
ครับอันนี้มันดกดกก็เพื่อนนะอยู่เพราะว่า
ครับ
ต้นมันใหญ่
ครับ
ส่วน ทั้งสี่ก็คือ บา บาฮี ดี พี ดี
บอฮีดีพีดี
บาฮี ดี พี ดี เนี่ยมัน บ่ค่อยมีปัญหาครับ
ครับ
เรื่องเรื่องโรค ลูก แตกลายงงลายงาเนี่ยบ่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าลูกจะเล็กกว่าไอ้ตัว เอ เอ ยู เอ อี ครับ ครับ ลูกนี่ผิวก็สวยเลย
อืม
อ่า แบบอังกฤษ ดี พี ดี แบบอังกฤษ พอดีเขาผิวสวยเลย คือฝั่งนี้ทั้งหมดนี่แหละเป็นบาง
I'm going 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 crazy.
เรื่องของความดก อ่า โอเคเบิด
ครับ
แนะนำเลย แลบ จี พี พี ของอังกฤษแนะนำครับ ผ่านทุกอย่างบ่มีผิวเพอเขานี่บ่มีปัญหาเลย เนี่ยผิวสวยเลยแหละผิวเขา ครับบ่ได้ฉีดแคลเซียมโบรอนมีคราบขาวๆมาเกาะ ครับ อ่ะ อ่าให้ชิมเบิ่ง ครับ ผลไม้สีทอง <laughs> สีเหลืองอาราม ลูกเต็มที่ก็คือสีเหลืองอาราม อันนี้ก็ตัดไป สองแซงตัวนี้
อ๋อ
ต้นนี้ตัดไปสองแซงไปถวายพระ ครับ ถวายพระบริวาร แต่มันก็บ่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ปีแรกเนาะ
ครับ ครับ
เออมัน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 มีแบบแซงบ่ค่อยใหญ่แน่นะ
อืม
แซงใหญ่ๆบ่หลาย
อ๋อ สรุปแล้วนี่คือ คือปีแรกแม่นบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ
ปีแรก
ปีหน้าน่ะสิ สิ
ปีหน้าก็สิสมบูรณ์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งปีฮื้อ
ครับ ครับ
ปีที่ห้ามันสิสมบูรณ์แบบ
ครับ
สมบูรณ์แบบเกือบเกือบเต็มร้อย
ครับ อืม ปีแรก
นี่ตัดไปเรื่อยๆ
ครับ
แซงบ่เท่าไหร่ แต่ว่า ผิวมันบ่ค่อยงาม
เปิดเป็นทางการมื้ออื่นแม่นบ่ครับ
ครับผม
พรุ่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเปิดเป็นทางการเลย
ครับ วันที่ยี่สิบแปดมิถุนาเป็นต้นไป แวะเข้ามาชมบ้างได้ครับ
อันนี้เป็นปีแรกนะครับ ท่านผู้ชมที่เขาให้ผลผลิตเนาะ
ครับอันนี้ จันนี้ สิบกิโลครับจันนี้สิบกิโลเอากิโลมาดันดู
อืม
สิบกิโล
ครับ
แต่ว่าสุกมันบ่ขึ้น จันนี้สิบกิโลน้ำหนัก ตอนนี้ก็สิบสามจัน
สิบสาม จัน
ครับ
ป๊าด ปีแรกนะเนี่ย สิบสาม จัน ถ้าปีต่อไปเนี่ย กี่จัน
ตอนนี้เง่าใหญ่หน่อยเง่าใหญ่กว่าเพื่อน
ครับ
ครับ สิบสามจัน มีมีแต่จันใหญ่ๆ
ครับ
จันละ หกกับแปด จันละสิบกิโล
อืมครับผม อันนี้ก็คือสุกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
วันนี้โต วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบมิถุนานี่ก็เต็มผล
อืม
เฉพาะแซงนี้นะ
อ๋อ
เออ
คือเราสิจด
เฉพาะแซงเลย
อ๋อ ครับ
เออมันมันมันบ่บ่บ่ได้พร้อมกัน
อ๋อครับ
ในต้นหนึ่งบ่ได้พร้อมกัน
ครับ
เพราะว่าจันทร์มันออกมาบ่พร้อมกัน
อืม
ลูกใหญ่ลูกใหญ่หวานลูกโอ้ยเห็นสาวหนองบัวบานบอกว่าโอ้สวนนี้ลูกใหญ่หวานกรอบกว่าสวนที่เคยไปชิมว่าซั่นครับหวานกรอบ
อันนี้ อัม อัมเอสดาฮาน
มันติดเขียวครับโอ้ยมันติดเขียวคือกัน <laughs> แต่ต้องลองชิมเบิ่งชิมรสชาติ
อืม ครับผม ครับ อือ ต้นนี้คือหวานแท้ อือ หวานหวาน
อ่าเป็นน้ำลุเอ่อต้นเป็นน้ำหน่วยคือกัน
อ๋อ ครับ
นี่ปีแรกมันก็บ่เต็มร้อยมันก็อยู่ที่ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งโซนพู้นนำ ครับ
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จันทร์บ่สมบูรณ์ก็หลาย
ครับ
เพราะว่าต้นบ่ทันสมบูรณ์ร้อยนะต้นมันน้อยแน่หยังแน่ปัญหามันก็หลายอย่าง
อืม
ครับฉีดบ่มีก็ได้ดกเฉพาะบางต้น
อืม ครับ
เป็นบางต้นบางต้นบ่ดกแต่มีต้นนี้
หวานมากเลยครับท่านผู้ชม
อันนี้ของ
หวานกรอบอะครับ
ยูเอ อี เนี่ยลักษณะลูกเนี่ย
กลม ๆ เนาะ
อ่าลักษณะลูกไม่เหมือนกับ ดีพี
อืม
ดี
ครับ
เนี่ยลักษณะลูกบ่คือกันเนื้อที่หลาย
ครับ
ความหวานที่แหลมสูงลองลองลองชิมเบิ่งครับ
อืม
<laughs> ชิมดู ดี พี ดี อันนี้เอ่อ ยู เอ อี ของ ยู เอ อี ครับลูกใหญ่มากชิมหลายคนแล้วโอ้ชอบแฮง
ครับ
ตอนนี้ลูกใหญ่มากเนื้อหลาย
ท่านผู้ชมผมชิมจะอิ่มแล้ว <laughs> ผมชิมจะอิ่มแล้วนะครับ
<laughs>
ท่านผู้ชม <chuckles> ถ้าผมดูให้ ให้มันชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ <chuckles> ปิด
อ่า ทั้งผลมันต้นบ่ค่อยสมบูรณ์
อ๋อ ครับผม
ต้นบ่สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็มีต้นนี้ต้นนี้ก็สิบกว่าจันทร์เหมือนกัน
อืม ครับ
ครับแต่ว่าจันทร์บ่ใหญ่มันมีต้นมาเบียดมันไปนี่ไปนี่ไปนี่
ครับ
นะต้นหิ่งๆมองบ่ค่อยก็สามรุ่นทยอยสุกตายไล่ตามกันไป
ครับ
รุ่น นี่ครับ ต้นน้อยก็หน่วยน้อย <laughs> ต้น
อ๋อครับ แต่ดกเนาะครับเนาะ
<chuckles> เอ่อ พันธุ์เดียวกันกับเมื่อกี้เด้ แต่ว่าอันนั้นมันต้นใหญ่มันก็หน่วยใหญ่
อืม ครับ
อันนี้
ครับ
ต้นน้อยมันก็หน่วยน้อยตาม เดี๋ยวปีหน้ามันใหญ่ขึ้น มันก็สิหน่วยใหญ่ ลูกใหญ่ครับ
อันนี้คือหวานแห้งครับอันนี้ไหมหวานแห้งเป็นต้นที่ดก
<chuckles> อา ๆหวานเนี่ย ๆ พันธุ์เดียวกัน
อืมครับ
อา ยู เอ อี นี่หวาน
อืมครับ
หวานแหลม
ครับ
เขาเรียกว่าหวานแหลม
อืมหวานแหลม
หวานแหลม เนื้อเยอะ หวานแหลม
ครับโอเคผมบ่รบกวนเวลาหลายแล้วผมฝากอ่ะฝากฝากนะครับ
ครับ อาใช่ ก็ฝากสวนน้อย ๆ นะครับ อยู่บ้านละเวียง <chuckles>
พิกัดครับ
อา อาชาผาลัม บ้านละเวียง ทางเข้าวัดป่าหนองหินทอง
เอ่อพรุ่งนี้เปิดเป็นทางการ
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาเป็นต้นไป
เปิดเป็นต้นไปจนหมดสวน
คือคือยาว ๆไป จนกว่าผลผลิตจะหมด
ผลผลิตจะหมด
น่าจะถึงปลายเดือนกรกฎาหรือต้นเดือนสิง
อืมครับก็
นะเพราะบางอันก็ยังเขียว ๆ ก็มี
ครับพิกัดครับ
อ่า พิกัด ทางเข้าวัดป่าหนองหินทองเนาะ
วัดป่าหนองหินกอง
หนองหินทอง
หนองหินทองนะครับ
เอ่อวัดป่าหนองหินทองทางเข้า
ตำบลละเวียงเนาะ
อยู่ติด อยู่ติดทาง เอ่อ ทางสายรัตนโนนนารายณ์
ครับตำบลละเวียงอำเภอรัตนบุรีเนาะ
ครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบ